Happy birthday to you.
ทำให้ดีหน่อย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอ่อกัดให้ก่อนน้อง
พนมมือดิ
ขอให้มีความสุข ขอให้ติดทีมชาติไวๆขอให้ ขออะไรสม
ไม่ไหวอ่ะติดทีมชาติไม่ไหวอ่ะเพราะมันกูต้องติด ไว้ติดทีมชาติอีกอีกอีกยี่สิบปี
ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ขออะไรสมสมความปรารถนา
ขอบคุณครับเนี่ย
นี่หันไปนี่ หันนี่ นี่ นี่ พ่อคนที่สองมึงเนี่ย เออ
อืมอุ้มก่อนกำลังกินไก่ไอ้แบเกอร์
ขอให้นี้เป็นเด็กดีของพ่อของแม่สุขภาพแข็งแรง ตั้งใจขยันซ้อม แล้วขอให้อนาคตไกลแล้วกวนตีนน้อยๆหน่อย ผมตกโมอ่ะ
ขอให้นี้มีความสุขมากๆ เออ แล้วก็
ไป
ขอให้ติดทีมชาติไวๆ
อืมมันยังเด็กอยู่
โอ้โหมันสิบปี
แล้วก็เลิกกวนตีนพี่ได้แล้ว
อืมมันหน้าตามจริงอ้าวตอนนี้ก็เป็นขวัญใจพี่นี้ละทีนี้อ่าฟังคำอวยพรของไอ้หมวยเล็กอ่าหมวยเล็กอวยพรไอ้นี้
เอามาข้างหน้าเลย
ในในรุ่น มายืนนี้อ่าหันหน้า
โอ้โห
อ้าวอวยพรให้นี้
ต้องเป็นหนูอ่ะ
เร็วๆไอ้พวกนี้ถ้ายืนไม่เป็นกูยึด
เฮ้ย เขาเพ่
เดี๋ยวก็ถือกูยึด
เอาเร็วหมวย
เขาเพ่
พูดเลยลูก
อ้าว
อวยพรให้พี่นี้หน่อย
อวยพรให้เพื่อน
เฮ้ยขับอะไรกันวะอะไร
เฮ้ยมานี่มานี่ให้อวยพรนี่อย่าตลก
ไม่ได้ขำ เออ
อาหารคุย
ไม่ได้ขำดิ
พูด
เอาดิ
เดี๋ยวไอ้สองตัวเนี่ยก่อนเนี่ยเดี๋ยวก่อนผมจะให้ไล่ไปเดี๋ยวใครมีเสียงโดนยึดเอาเร็วหวยเร็วไม่ต้องสอนเพื่อนให้เพื่อนออกจากความรู้สึกตัวเองเวลาจะอวยพรใครให้ออกจากความรู้สึกตัวเองเอาหมวยอวยพรมาสิกูรอต่อเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะอวยพรต่อ
เออเออ
พูดแล้วพูดไป
รู้อะไรแล้วอวยพรดิ